ขายหนังสือสวดมนต์ผิดเพี้ยนลั่นคนซื้อจนคนขายรวยมีเพจดังที่เปิดประเด็นเกี่ยวกับการขายหนังสือสวดมนต์ที่นักร้องสาวทรงเพียวทำขายทำให้เกิดความสงสัยว่าหนังสือนี้มีบทสวดผิดเพี้ยนอยู่หรือไม่ มันจะส่งผลต่อคนซื้อและคนขายอย่างไร และมันเป็นเรื่องยากหรือง่ายที่จะตรวจสอบความถูกต้องของหนังสือสวดมนต์ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจบิ๊กเกรียนออกมาเปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องหนังสือสวดมนต์ของนักร้องสาวทรงเพียวที่ขายเป็นหมื่นเล่มพร้อมกับการระบุว่ามีบทสวดผิดเพี้ยนและขอให้บรรดาผู้เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบความถูกต้องพร้อมกับการเปิดเผยภาพบางส่วนจากหนังสือสวดมนต์นั้นๆที่เป็นการยำบทสวดซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่ามันจะส่งผลต่อคนซื้ออย่างไรแต่ที่นี้มีคนที่มองว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกสนานและไม่ได้มีปัญหาตัวเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด V หนึ่ง ก็เลยออกมาขยี้ประเด็นนี้ด้วยพร้อมกับการระบุว่าเขาซื้อมาเพื่อสวดอยู่แล้วแต่เขาซื้อมาด้วยใจและไม่เคยรู้สึกว่าถูกหลอกทั้งนี้เขาก็ต้องการรวยและมีผัวเหมือนกับคนที่ซื้อหนังสือนี้มา และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดคือการที่คนซื้อหนังสือสวดมนต์นี้มีความต้องการในการรวยและมีผัวซึ่งทำให้เกิดการขายหนังสือสวดมนต์ผิดเพี้ยนอย่างกระจัดกระจายแต่ถ้ามองในมุมมองอื่นๆก็อาจจะเป็นเรื่องที่สนุกสนานและไม่มีปัญหาเลยก็เป็นได้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่คนซื้อหนังสือสวดมนต์นี้มีความต้องการอย่างไรและมันจะส่งผลต่อชีวิตของพวกเขาไปอย่างไรคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือเป็นเรื่องที่ไม่มีปัญหามาพูดคุยกันในกลางคนเลย